MSMIS Open House 2022
ได้อะไรจาก การเรียน MSMIS Thammasat บ้าง
ข้อแรกก็เรื่องเพื่อนแน่นอน เพราะว่าเรื่องของปอโทมันได้เรื่องของ connection อยู่แล้ว ก็ได้เรื่องเพื่อนครับ เรื่อง เพื่อนเรียนด้วย แล้วก็เรื่องของพวกวิชาความรู้ครับ คือต้องบอกว่าวิชาความรู้อ่ะ มันจะไม่ได้แบบได้เดี๋ยวนั้นแล้วเอาไปใช้เดี๋ยวนั้นอ่ะ แต่แค่ว่าพอเวลาเราไปเรียนกับมันแล้วเราจะได้รู้ว่ามันมีอะไรบ้างในปัจจุบันเนี่ยเขากำลังพูดถึงอะไรเทคโนโลยีมีอะไร business พูดแบบไหน ไอสิ่งที่เรากำลังทำงานอยู่ทุกวันเนี้ยอ๋อจริงๆเรารู้สึกว่ามันนัวๆแบบเนี้ยแต่พอมันมาเรียนอ๋อมันคือชื่อแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยคือมันทำให้ทุกอย่างแบบชัดเจนขึ้นแล้วก็ มันทำให้เรารู้ว่าเราสามารถเอาอะไรไปประยุกต์ใช้ได้บ้าง พอเหมือนเวลาเราออกไปข้างนอกอะไรเงี้ยครับเราไปเจอปัญหาเราจะรู้ว่าเอ้ยมันเคยมีเครื่องมือแบบนี้แหละ ที่แก้ปัญหาได้หรือแบบมันเคยมีรูปแบบแบบนี้นะที่สามารถแบบปรับรูปแบบกระบวนการได้อันนี้คือสิ่งที่ได้เนาะ นอกเหนือจาก ความรู้การศึกษาหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ย
อันนี้หนูเห็นคล้ายๆพี่ก๊อฟเลยว่าเหมือนตอนเรียนอะจะรู้สึกเหมือนเราเรียนแบบไม่ได้แบบ deep อะไรมาก แต่เราจะเรียนเหมือนรู้ในภาพของแบบทั้ง IT ทั้ง layer business ทุกอย่างแบบกว้างเลยอะแล้วหลังจากเนี้ยการเวลาเราทำงานเนาะการทำงานของเราคือเราจะค่อนข้าง deep down ไปในสิ่งที่เราทำแต่พอเราเรียนกว้างๆแบบเนี้ยพอเราไปเจองานที่มันเกี่ยวข้องอะเหมือนเราจะสามารถดึงเอาความรู้แบบเราจะโยงได้ว่ามันแบบเออมันเราเคยรู้เรื่องนี้มานะมันเกี่ยวกับอย่างนี้มันไปลิงก์กับเรื่องนี้เรื่องนี้ได้อะไรเงี้ยมันจะช่วยทำให้เวลาเราแบบจะไปทำงานหรือจะไปหาความรู้ต่อในด้านที่มันลึกลงไปอะสิ่งนี้มันจะ
อืมอืมอืม
support เราค่อนข้างมากอันนี้หนูเห็นด้วยเลยเพราะหนูก็รู้สึกเหมือนกันว่าแบบหนูย้ายสายงานใช่ไหมพอหนูย้ายไปทำอะเออตอนแรกๆก็จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทุกอย่างมันใหม่อะไรเงี้ยแต่พอเราเรียนไปเรื่อยๆเราจะรู้สึกว่าแบบเราสามารถโยงสิ่งที่เราเรียนอะเข้ากับงานแล้วมันจะทำให้เราแบบ get เร็วขึ้นไปเร็วขึ้นมากกว่าเพราะเหมือนมันแบบมีหลายๆเรื่องที่มัน support กันกับเรื่องเพื่อนก็ด้วยเรื่องเพื่อนก็เห็นด้วยเหมือนกันมีเพื่อนหลากหลายเลยในห้องในรุ่น
ใช่ครับ
ของจุ๊บนี่คือค่อนข้างชัดเลยค่ะ คืออย่างเมื่อกี้ที่พี่แก้วได้พูดไปอะว่าเวลาเราทำงานอะมันก็จะได้แบบได้เห็นเฉพาะในส่วนที่เราทำงานนะบางอย่างคือเราก็รู้แหละว่ามันมีนะ แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้เข้าใจมันลึกซึ้งใช่ไหมคะแต่พอเราเรียนไปอะจริงๆอะขนาดแค่เทอมเดียวอะเรายังรู้สึกเลยว่าเราได้อะไรแบบมาเยอะมากๆเป็นความรู้ที่เราสามารถนำมาใช้ได้จริงในงานของเราอะค่ะในขณะเดียวกันอะคือมีรุ่นพี่ที่เคยจบมารุ่น3อะเขาก็บอกว่าเฮ้ยเนี่ยเรียนจบมาจะรู้สึกว่าตัวเองแบบเฮ้ยได้ความรู้เยอะมากจริงๆมันก็เลยแบบขนาดเราจบมาแค่เทอมเดียวนะเรายังรู้สึกว่า มันได้ขนาดนี้ถ้าเรียนจนจบเนี่ยจะได้เยอะมากๆแน่ๆแล้วก็ที่สำคัญได้เพื่อนด้วยค่ะอย่างที่ออฟได้พูดไปก่อนหน้านี้ด้วยความที่สังคมอ่ะเราไม่ได้มีแค่ IT อย่างเดียวอะค่ะมันจะมีหลายๆสาขาเข้ามาใช่ไหมคะเราได้มีการแลกเปลี่ยนแบบ ความรู้ในด้านอื่นๆด้วยในขณะเดียวกันอะตอนเทอมหนึ่งอะจุ๊บจะไม่ค่อยได้ IT แล้วออฟอะจะเก่ง IT ออฟก็จะคอยสอนเพื่อน ให้ผ่านจนได้เกรดดีๆไปด้วยกันทุกคนอันนี้ต้องขอบคุณคุณออฟด้วยนะคะ <laughs> ประมาณนี้ค่ะ
ที่ได้เลยคือเรื่อง connection คือเพื่อนนะครับ เพราะว่าการที่เราอยู่ในที่ทำงานเดิมๆเราก็จะเจอแบบคนที่มีความรู้เหมือนกับเรา หรือว่าในทิศทางเดียวกับเรา แต่นี้ถ้าเรามาอยู่ในเนี้ยเราก็จะเจอเพื่อนแบบเยอะขึ้นหลายที่ทำงานทำงานหลายรูปแบบทำให้เราได้เห็นมุมมองของคนหลายๆหลายๆคน หรือว่าวิธีการทำงาน ยิ่งการทำงานร่วมกันเนี่ยเราก็จะยิ่งแบบได้เรียนรู้วิธีการทำงานกับเขาด้วย เราก็เอาไปใช้กับที่ทำงานเราได้ แล้วก็รวมไปถึงในแต่ละวิชาที่บางทีถ้ามันยาก แล้วเราไม่รู้เรื่องการที่เราติวกันเนี่ย มันก็จะได้แบบ ทำให้ทุกคนรู้จักกันมากขึ้น <laughs> จากความเหน็ดเหนื่อยนี้ครับผมก็เลยสนิทกันเร็ว <laughs> สำหรับรุ่นของผมนะครับ ก็ถือว่า ผมไปในทาง connection มากกว่า ส่วนความรู้ก็ถือว่าได้ใช้เยอะ